ฮอร์โมนทดแทนในวัยทองเนี่ยเป็นแบบกินแบบฉีดแบบทา
อืม จริงๆมันมีหลายอย่างเลยนะคะ มีหลายอย่างเลยค่ะ ก็มีทั้งเป็นแบบทานะคะ เออ แต่ว่าในผู้หญิงอาจจะไม่ได้เป็นค่อยฉีด แต่ถ้าเป็นผู้ชายจะเป็นฉีดนะคะ เป็นฉีดกับทาเนาะ ส่วนของผู้หญิงก็จะเป็นแบบเป็นทาเป็นหลักนะคะ หรือเป็นแผ่นแปะอะไรพวกนี้นะ มีหลายอย่างมากเลยค่ะ ซึ่งเราอาจจะต้องมาดูว่าในแต่ละ ในแต่ละคนนะคะ เหมาะสมกับอะไรนะคะ แล้วก็ฮอร์โมนที่ให้ค่ะ บางทีอะเรา คือเราจะดูฮอร์โมนแบบเป็นแบบหลายตัวมากนะคะ เราจะไม่ได้ดูแค่ฮอร์โมนเพศอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีในเรื่องของฮอร์โมนตัวอื่นนะคะ ที่จะให้ในรูปแบบกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แต่ว่ามันต้องเป็นเช็ค ไปเช็คแบบ ไปเช็คก่อน ไปเจาะเลือดก่อน ดูฮอร์โมนทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วดูว่าตัวไหนที่เราขาดนะคะ เราจะสามารถให้ตัวไหนได้บ้างค่ะ ไม่ต้องกังวล
ให้เป็น
ยิ่งเครียดยิ่งมีอาการนะ พี่ต่างใช่ไหม เดี๋ยวทุกคนก็จะเข้าสู่วัยนี้ ทุกคนก็จะเข้าสู่วัยนี้ค่ะ
<chuckles>
เราจะเข้าอย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ทุกคน
นี่เลยมาเลย
ปัจจุบันมันมีเทคโนโลยีอะไรต่างๆมากเลย เราแบบว่าถ้าเรามีอะไรที่ดูผิดปกติอะก็ไปหาหมอเถอะ เดี๋ยวนี้มันมีอะไรที่มาช่วยเยอะค่ะ ไม่ต้องแบบว่าทนทุกข์ทรมานกับอาการอะไรของเราทั้งหลายแหล่นะคะ
ใช่อย่า
รักคืออะไร